นี่คือเราออกจากสุราษฎร์แล้วนะคะ ฝนตกตั้งแต่ชุมพรถึงสุราษฎร์แล้วเราจากสุราษฎร์เรากำลังจะไปตรังกันนะคะ
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
ได้เวลาเช็คอินแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตรังเรียบร้อยแล้ว เรามาถึงตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว จัดการภารกิจไปแล้วประดับหนึ่ง ตอนนี้เช็คอินแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมสิริตรังบูติก จริงๆเราพักที่นี่มาประมาณ 2-3 ครั้งแล้วใช่ไหมเฮีย ก็โรงแรมเขาค่อนข้างสะดวกเลย สะดวกสบายในระดับหนึ่ง มีห้องพักแค่2ชั้นตอนแรกที่เราเลือกมาเพราะว่าเรามีคุณปู่กับคุณย่าต้องนั่งวีลแชร์เนาะก็ค่อนข้างสะดวกมากจอดรถแล้วก็คลานขึ้นได้เลย โรงแรมไม่ได้ใหญ่มากห้องแบบกระทัดรัดมาก ห้องนี้จองมา2คืน2คืนเนี่ยในราคา 1,580 บาท ใช้เที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วก็ลดอยู่ที่ 632 บาท จ่ายจริงคือ 948 บาท 2คืนรวมอาหารเช้าด้วย แต่คิดว่าคงไม่ได้กินอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้างนอกกันตอนเช้าเนาะเดี๋ยวพาดูห้องจังง่ายๆมากเลย เรียบๆเลย เรานอนเป็นห้อง king size เตียงใหญ่ก็ ตรงนี้ก็จะโล่งๆนิดนึง เราจะต้องตีกันอีกละเพราะเราจะไม่มีที่วางของ ห้องจะกระทัดรัดมากเลยค่ะ จุ๋มจิ๋มเลยมินิมอลไปเลย <laughs> ก็จะมีเตียงแล้วก็มีทีวี แล้วก็มีตรงเหมือนเป็นเคาน์เตอร์สองหน้าโบราณอย่างเนี้ยเคาน์เตอร์แต่งหน้านิดนึง ตรงนี้ก็นั่งหน้านิดหน่อยจุบจิบกับทีวีนะคะ แล้วมุมท้ายห้องก็จะเป็น ราวแขวนผ้านิดนึงกับชั้นวางของแล้วก็ตู้เย็น ก็จะมีน้ำดื่มให้2ขวดปกติและถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำเลยค่ะ แต่ห้องน้ำเขากว้างนะ นี่ค่ะโคตรจะสำคัญที่สายชำระ ที่นี่เขาก็จะมาเป็นแบบนี้เลย มี shower แล้วก็มีครีมอาบน้ำแล้วก็เป็นถุง cotton bud กับถุงใส่ผ้าอนามัยแล้วก็ทิชชู่ ผ้าเช็ดเท้าก็โอเคครบ ข้างหลังก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นจ้ะแต่บอกว่ามันห้องน้ำมันใหญ่ แบบมันค่อนข้างแบบ กับตรงกับตัวอะไรเงี้ยโอเคมาก แล้วก็ที่เนี่ยอันนี้น่าจะ6ฟุตหรือเปล่าหรือ5เหมือน5เนาะ เนี่ยแต่ว่าที่นอนอันเนี้ยที่เนี่ยคือแบบ พอได้อยู่พอได้ระดับหนึ่งก็โอเคนอนได้ จากที่มานอนแล้ว 2-3 ครั้ง ที่นี่โอเคอยู่ค่ะ ใครมาตรังนะคะ ก็ลองดูที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ เยื้องๆเป็นโรบินสันตรังค่ะ ก็การเดินทางสะดวกดีนะคะโอเคค่ะ บอกตอนนี้เราอยู่ร้านพงโอชา2ค่ะ วิธีการกินติ่มซำที่นี่ใช่ปะเราจะต้องหยิบบัตรคิวเราไปก่อน เราเบอร์อะไรอะ B4 เอาไป2ใบพอ แล้วเรามาดู กัน ว่ามีอะไรกินบ้าง อันนี้เป็นแกงซาลาเปาแล้วก็อะไรนะบะจ่าง
บ้าจ่าง นี่
เยอะมากเลย
เลือกไม่ถูกเลย
ใช่
อันนี้เดี๋ยว ครับนี่ครับ
ไปแล้วนะ เยอะมาก นี่นะคะมองไปเลยนะคะยาวเหยียด ปุ๊บเราก็จะมาเลือกการติดเบอร์เสร็จแล้วพี่เขาก็จะนึ่งให้เราตรงนี้ เราก็รอ นึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะยกไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ หมูย่างตั้ง เนี่ยที่นี่เขาก็จะมีน้ำชาแบบนี้ให้อยู่แล้ว น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของทางใต้อยู่แล้วนะร้านติ่มซำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีให้ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงนี่ไงซอสแดงซอสแดงเขาจะแบบ เขาจะมีซอสแดงแต่นะทวีไม่ค่อยอินกินไม่เป็น ชอบกินเป็นแต่จิ้งโชว์ เชื่อเถอะว่าเรากินกันสองคน อันนี้เต้าหู้ อันนี้ เกี๊ยว แอนเกลียวนี่คือฮาเก๋า อ๋ออยู่ฝั่งนี้มาด้วยเหรอ จีบกุ้ง ฮาเก๋าฮาเก๋าฮาเก๋ามีสองเข่งครับคนละเข่งครับ อันนี้ ของนาทวี อ๋อข้าวโพดของนาทวี หมูของเฮียใช่ไหม ปิดไปก่อนไหม โอ้ยร้อน แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อไข่เยี่ยวม้า จีบกุ้ง ไข่ และนี่คือผลงานของเราร้านนี้อร่อยกว่า ร้านนี้อร่อยกว่าร้านวันก่อน ดูรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่เนาะ อันนี้คือแบบร้อนฉึ่งลวกปากมากแล้วก็ทุกอันคือนุ่มไปหมดเลยโอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจที่บ้านกันก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนบ่ายๆเลยนะคะ เคค่ะ ภารกิจช่วงเช้าเราเสร็จไปแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าถามกงเหี่ยทุกๆครั้งที่เรามาเราก็จะมาแวะมาไหว้ขอพรขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้ธุรกิจเราราบรื่นรวยๆเฮงๆปังๆนะคะด้านในจะมีจุดๆไหว้อะค่ะตามโต๊ะอยู่ประมาณ8โต๊ะปีนี้มาพิเศษมีน้องมัคคุเทศก์ตัวน้อยแล้วนะ <laughs> คอยแนะนำ1 2 3 4 5 6 7 8จริงๆทุกครั้งที่มันก็อยากให้แวะมาเนาะจะได้เป็นสิริมงคลโอเคเดี๋ยวไปดูว่าบ่ายนี้เราจะไปกินอะไรกันเดี๋ยวตามไปค่ะ โอ้ตรงนี้ปลาเต็มเลยต้องโดนสักหนึ่งถังแล้ว
คุณมาถึงแล้ว
ประตูปิดป่ะ เดี๋ยวเข้าขับเข้าอีกที
ร้านปิดใช่ไหมคะ เราอยู่ร้านครัวท่องนาท่อมเขาก็จะจอดรถกันแบบประมาณหน้าร้านอย่างนี้ ประมาณนี้แล้วก็ระวังรถกันนิดนึงนะคะ นี่เลยอันนี้น่าจะเป็นคุณลุงแล้วเนี่ยคุณลุงเจ้าของร้านอันนี้เรากินตามรีวิวใครมานะ
มาเปลี่ยน
มาร์คเวียน เล็งกันว่าเราจะสั่ง3อย่าง
อืม
แต่นี่คือผลงานของเรา
มันอดใจไม่ไหวจริง
5อย่างอันนี้ออกแนวแบบ อร่อยอะเมี่ยงหวาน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 หน่อยหวานหวานเค็มๆแต่มันคือยำผักกูดนะคะอันนี้เป็นแกงส้มอ้อดิบ
ๆเออมันคือยำผักกูด จอดิ
ปลากระพง
ปลากระพงอืม
ส่วนอันนี้ก็คือสตอผัดกุ้งกะปิกะปิกุ้งคือท่องมาเลยตั้งแต่กรุงเทพเลยว่าจะกินอันนี้
กะปิกุ้งอืม อืม
ส่วนอันนี้คือที่เฮียเล็งไว้ปลาอะไรนะ
ปลากลาเอ้ยปลาทราย
ทรายปลาทรายทอดกระเทียมจานนี้เป็นน้ำพริกกุ้งเสียบค่ะแต่ที่เราอยากกินอ่ะก็คือน้ำพริกละกำแต่ว่าหมด
อืม
ก็เลยเป็นจานนี้แทน
อืม
กินก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะมาเมาส์ให้ฟังนะคะ
มันยังกล้า
นั่นไง ครับ มาเมาให้ฟังค่ะ คือราคาถูกมาก ราคาถูกมาก ถูกเลยตะกี้เช็คบิลมาทั้งหมด อ๋อ680 บาท รสชาติดี โอเค เป็น feel แบบสวนๆหน่อยเนาะ
อร่อย ใช่
บ้านแบบบ้านๆนะคะแบบบ้านๆแบบสวนๆอะไรเงี้ย
บ้านๆ แต่ฝีมือดีเต็มร้าน
ลูกค้าเยอะมากอะเต็มร้านเลย ใคร มาจังหวัดตรังนะคะ ก็แวะมาลองทานที่นี่ดูนะคะ อร่อยจริงๆนะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปพักเบรกพักพุงก่อนนะ เดี๋ยวมารอดูว่ามื้อดึกเราจะได้ไปกินอะไรกันต่อนะคะ
มือดึก
ตอนสั่งก็ไม่นับด้วยนะ ว่ากี่เข่ง ควันฉุยเลย โอ้ my god ขอบคุณค่ะ กี่เข่งนะเนี่ย 15 <laughs> ลุย